สองพอเนาะ
สอง
นี่นะคะ นี่นะคะของแถมที่ไอได้มาก็คือ ลำโพงนี่เป็นใบรับประกันนะคะ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KPP Channel ไม่ได้มาร้องเพลงนะคะ แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้เป็นเครื่องที่แบบว่าแพงที่สุดตั้งแต่ใช้มา เพราะว่าไอเคยใช้โทรศัพท์แพงสุดแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่อันนี้ไอข้าม step ไปเลย เพราะว่าไออยากได้คุณภาพของกล้องอะนะ เขาบอกว่า เอ่อ มันคล้ายๆกับกล้องของโซนี่ไอก็เลยจัดไปจ้ะ อันนี้ไมค์ของน้องอุ้มอิ่มไอก็เลยมาลองว่าวนะจ๊ะ ที่ซื้อนะบ่ได้สะดุดโทรศัพท์นะ สะดุดของแถมเบิ่งนี่ของแถมหลายแฮงและไอก็แชร์เบิ่งว่าอุปกรณ์ในการอะที่ไอทำคลิปอะ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไอจะให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ก่อนอื่นที่เราไปซื้อมาไอก็แกะไส้แล้วแหละ แต่ก็อยากแกะให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ขอบคุณป้าแล้วก็เอ่อผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งคนที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่โอนเงินให้ไอ แปดพัน บาทนะคะ ไอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้ไอนะคะ นี่ไอจะ เอ่อเอาเรื่องโทรศัพท์นี่มาตลอดว่าไออยากได้ แต่ว่าด้วยความที่มันแพงเนาะไอก็บอกเสมอว่าไออยากได้แค่งบหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะไอก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเน้นนะคะ ไม่ใช่ขอทานออนไลน์ แต่เพื่อนเอ่อมีจิตน้ำใจกับไอเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะไอซื้อรุ่นนี้ค่ะมาลูก รุ่นนี้คือรุ่นท็อปของ Oppo นะคะ แล้วก็สิมีคนถามว่าเจ้าคือบ่ใส่ iPhone ค่อยใส่ Oppo แล้วค่อยโดดใส่ iPhone บ่เป็นนะจ๊ะ คือใจของเฮานี่เฮามัก Oppo ไปแล้ว สาม เครื่องที่ไอใช้ในการทำ YouTube ก็จะมีเครื่องนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ตอบคอมเมนต์นะคะ ไมค์ก็อยากจับ โทรศัพท์ก็อยากจับได้ <laughs> เพราะว่าไมค์ตัวนี้เดี๋ยวไอเสียไปเอ่อรีวิวนะ ก็เลยมาใส่ไมค์ตัวนี้ก่อน อันนี้เอาไว้ตอบคอมเมนต์นะคะ และเครื่องตัวนี้แต่ก่อนไอใช้ถ่ายก็คือ Oppo เอ เก้า ตอนนั้นไอซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ก็ใช้จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เสียนะจ๊ะ แล้วทำไมซื้อเครื่องนี้ล่ะคะ ไอยังได้กล่องใหม่จ้ะ เดี๋ยวไอใส่เบิ่งเด้อ shape มันสวยมาก body มันได้นะคะ option มันเลิศมาก ความจำมันก็เยอะมาก สองร้อยห้าสิบแปด กิก แล้วเราก็สามารถเติมอีกได้นะคะ เราสามารถซื้อเมมเติมเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนจะ ส่วนกล้องอย่าว่าฮอดเป็นกล้องของโซนี่เนาะ เครื่องเบามาก จะเป็นอย่างนี้ วันนี้เป็นใบรับประกันนะคะ นี่นะคะซึ่งเป็นเครื่องอย่างนี้เนาะที่ไอซื้อมา แต่ไอจะบอกว่า รุ่นนี้ ไม่มีหูฟังนะคะ ไม่ไม่มีหูฟังแล้วจะสิฟังแนวไหน รุ่นนี้ใช้หูฟังของ เอ่อ บลูทูธ เอามาให้แน่อยู่เทิงหัวมึงนอน ของบลูทูธซื้อต่างหากนะคะ พันห้าร้อย บาท ก็คือเสียเงินเพิ่มไปอีก เพราะว่ามันบ่มีหูเสียบเข้าไปอะนะ มันจะเป็นลำโพงอย่างนี้ใช่ไหมแก
ค่ะ
เห็นไหม มันก็ไม่มีหูฟังเนาะ เดี๋ยว มาถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยเครื่องนี้ เชฟมันโอเคมาก มันจะมีสองสี คือมันได้ไหมแกสวยไหม อันนี้มันเป็นสี black สี black สีดำ สีดำนี่ก็สวยสำหรับแบบว่าสายลุยอย่างเรา สายไปโคกไปดงนะคะ สายไปโคกไปดงอย่างเราใช่ไหมแก เออ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เบิ้งเทปของมัน ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ นี่เนาะ จะเบิ่งกล่องก่อน ที่คอยสะดุดคืออย่างคอยสิให้เบิ่งวิดีโอ เพราะว่าคอยใช้วิดีโอเป็นหลัก กันสั่นยิ่งกว่า กันสั่นยิ่งกว่าของ iPhone อีกนะคะ นี่ดูค่ะ เห็นว่าพี่น้อง ถ่ายคนก็งามเมื่อค่ะ เอาหลานข่อยยังงามปุยรวยอยู่เอาจะว่าเดี๋ยวไหนนี่คือแบบว่า คือแบบโบงนี่กันสั่นคือเห็นเลยเนาะว่ามันเป็นการสั่นในตัวเลยนะคะ มันมี โฟร์ เค นะคะ ที่สำคัญมันเป็น ไฟว์ จี นะคะ นี่นะคะของแถมที่ไอ้ได้มาก็คือ ลำโพงบลูทูธ เครื่องนี้นะคะ เสียงดีมาก แล้วก็ ลำโพงบลูทูธ เครื่องนี้นะคะ ที่ได้มาเนี่ย
ของมักแล้วเจ้า
แล้วก็ได้ ตาชั่ง อันนี้นะ <laughs> บุ้งบุ้งกูจับไม้ วันนี้มาแบบแปลกๆนะคะ สร้างรอยยิ้มนะคะ อันนี้ได้ตาชั่งอันนี้ ของแถมนี้ขึ้นว่ากับประมาณเป็นพันหมดเลยเนาะนี่เนาะ แล้วก็ได้กระเป๋าอันนี้พร้อม จะแย่เขาปากคอยอะไรไม่ยังใหญ่ โอ้ยไม่ใหญ่นี่ก็ได้เจ้าก็เบิ้งภายในกว่า
พยานเจ้าบ่ได้ยิน
นี่ นี่นะคะ
โอ้ยพายไปใส่ได้เนาะ
เออ
ถ่ายไปโคกยาย
พายเงินล้าน
นี่ เห็นปะ ของ Oppo นะคะ เอาไปต่างประเทศเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ไอใช้ในการถ่ายทำเนาะ มีคนถามว่าไอใช้ใช้อุปกรณ์แบบไหนบ้างที่ถ่ายทำ อันนี้ก็ที่ไอบอกนะคะ เป็นหูบลูทูธ ไอซื้ออยู่ฝรั่งเศส อุปกรณ์ที่ไอใช้ก็คือมันจะมีไม้กันสั่นอันนี้ ไม้กันสั่นอันนี้มันเป็นของ โฮโฮเฮม สองพันสอง หรือสองพันห้ากับบลูนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้เซลฟี่อันนี้ ที่เอาไว้ตั้งเวลากินข้าว แล้วก็เป็นหูฟัง ไม่ใช่หูฟัง เป็นไม้ เป็นไม้อันนี้ เป็นไม้ของ ที่ข้าเจ้าใส่ไลฟ์สดพี่น้องก็เห็นยี่ห้อนี้ เซรามโมนิก ตอนที่ไอซื้อมัน หกพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ตอนนี้ไอคิดว่ามันมีโปรโมชั่นสองหัวอยู่ที่ หกพันสองร้อย ซื้อสองหัวมันจะคุ้มกว่า สองหัวก็คือ ใส่สองคนได้ แบบนี้มันจะคุ้มกว่า แต่ตอนที่ไอซื้อนะไอกระชั้นชิดโพดตอนนี้ไอก็ต้องซื้อสายแปลง เพื่อที่จะมาแปลงกับโทรศัพท์เครื่องนี้ เพราะว่าเครื่องนี้มันไม่มีหูฟัง ยากไปอีก ห้าระเบิด นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ไอใช้ ในการถ่ายทำการทำ YouTube นะคะ มันไม่ได้ง่ายนะพี่น้องจ๋าทุกอย่างคือการลงทุนเนาะแต่ว่าก็ยังว่าอยู่ว่ามันใช้ได้นานนะคะทุกคนจ๋าโอเคเนาะเดี๋ยวไอซิพาทุกคนเอ่อไปกินมะม่วงแก้วอยากกินมะม่วงแก้วได้มั้ยนี่ได้ จะว่าจากไหนยาย
ข่อยก็ว่าจังสละยาย
อะอากาศเจ้าดีอยู่บ่มันนี้
ดี happy เวอร์
ใช่เมื่อกี้นี้ให้น้องเกดคนจับก็เกรงใจอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราอะเป็นคนโอ้ยใจบอกมาถึงลูกกระเดือกบอ เออมาทางนี้ ทางนี้ เนาะต้องข้างหน้าเนาะ
อืม
โหล
เออ นี่แหละ นี่แห้งชัด
เออ เพื่อนมึงมีคนละ
ใครวะ
เอฟ ซี ตัวยงค่ะ มานี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา เอ่อที่ KPP Resort นะคะ โอ้ยรบกวนประชาชนไหมเนี่ย กินมะม่วงอะไรแก
เลือกเอาจะกินกกไหน
กินกล่องไหนอะอยากกินเอ่อ เป็น มะม่วงแก้วไหม มะม่วงแก้วมันจะยำอร่อยนะ แต่มะม่วงมันมันก็จะโอเคเดี๋ยวจะเอาสองอย่างอันนี้เป็นมะม่วง
อืมตัวนี้คือใหญ่
ถ้าเป็นภาษาโซ่ก็จะมาเป็นมะม่วงอาแสน นะคะวันนี้ค่ะ ฮัลโหล เจ้าของบ้านทักทายค่ะ สบายดีกันนะคะลูกบ้าน เขาอยู่ด้วยจ้า สองหน่วยพอเนาะ
ใหญ่มาก
ได้ไหม
มันแหละนี่
มัน
แม่นหะ
แม่น
เอา
หน่วย สองพอเนาะ
สอง
นี่นะคะ เอ่อใครเป็นลูกบ้านที่นี่นะคะ สามารถสามารถ
ท
เกตเพิ่นหัวเราะได้เหรอสามารถ เอ่อเอามะม่วงไปกินได้เลยนะคะ เอารถเนี่ย ไป พี่น้องคอยบอกไทยตุ๊กหลานคอยหัวมาสั่นอย่าให้มีย้ำของเจ้าเด้อคอยบอกแล้วว่าคอยบอกไทยบอกเป็น ไปกันเลยค่ะไปทางไหน ไปทางโน้นไหม
นี่ล่ะบักม่วงร้าน
ำไปได้
ไป รถไหมรถย้าย มีเบรกไหม
ไม่มี
คือว่าล่ะเนาะยายสามารถ
One two three go
เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวนกวนใจจนทำให้เหงา
เอาดี
ต่อสายมา
ๆเอาไปอีกเอา เร็วๆอ่ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์
เอา
เจ้าลองบันนี้ตาเจ้าได้ไหมยายบันนี้
บ
ยายตาเจ้าบันนี้ยายลองจากบทมึงผลงานเพลง
เพลงอย่าง
เพลงที่เจ้ามักอะนะที่เจ้าเปิดดู
สู่เด้อ
ไม่ใช่เพลงอีกอันนึงนะ
ฮะ
เพลงอันนี้นะ
เอามาอันนี้แรปน้ำแรปน้ำ
เพลงอันนั้นน่ะนะที่เจ้าเปิดชั่วมือนะ
อย่า ยามท้อขอโทรหาบะอ๋อมันแปลว่าฮักบะ
แมน
มันแปลว่าฮักมันแปลว่าฮักแม่นบอ
แต่ว่าซื้อมือโบแมนจะแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่เด้ พี่น้องจากคลิปนี้มันบ่มีสาระเด้อจ้ะเด้อมาม่วนๆเนาะข่อยบ่แม่นคนซีเรียสเกิดมาเป็นข่อยมันจวด เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้
อิหยัง
เหลือง อ๋อเราก็บ่เหม็นแล้ว ผักเน่าเราก็บ่เหม็นแล้ว ปลาแดกตวงเราก็บ่เหม็นแล้ว อยู่ไกลแล้ว
ต้องประแดกยายปี
ตายตายไปไหน ดีๆเลย เขาจะบอกว่าจังนี้ได้ตอนที่คอยลงมาจากเครื่องความเป็นจริงอ่ะพระเจ้าน่าสิย่านคอย คอยย่านพระเจ้าเขาจะบอกว่าเขาบ่ได้รสชาติมาสองมื้อแล้วว่าซั่นปวดหัวตัวร้อนไปคอยละย่านย่าน จะทำแบบพอดีอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่เผ็ดมาก This is what they call sugar.
ค่ะ
อายิโนโมโตะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ หลายคนเฮีย Fish sauce
ฟิชา KPP Good.
รสดี ถ้ารสไม่ดีคาโนฟูด จะเหนื่อยจะเหนื่อยกับความไหล ของพวกเราเนาะสมองเรานี่ไหลเปิดพวกเรามีแบบว่า จีเนียสลืมใส่ เปรี้ยวจ้ะ น้ำลายแตก ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์อย่างกระทักอายได้นะคะ ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หน้าออฟฟิศ เงาะขนาด คิดว่ามัน เดี๋ยวขออนุญาตไปแพ็ค ดีท็อกส่งลูกค้าก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาทักทายสั้นๆนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ